กรับราชการอยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลงบประมาณเรื่องพัสดุการคลังนะคะเข้าพบอาจารย์ก็น่าจะสักสามปีแล้วนะคะสำหรับลูกศิษย์คนนี้จะมาด้วยเรื่องของการต้องการคนอุปถัมภ์แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จทุกอย่างแล้วค่ะได้ดูแลที่ดินที่มีผู้อุปถัมภ์ ซื้อให้นะคะแล้วก็ได้รับเงินทุนมาทําบ้านจัดสรรขายโดยที่ไม่ใช่เงินของตัวเองนะคะเป็นเงินจากผู้อุปถัมภ์เช่นกันตอนนี้ขายได้14หลังแล้วนะคะซึ่งกําไรล้นวนเพราะมีคนลงทุนให้หมดค่ะไม่ได้ใช้เงินส่วนตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะอาจารย์ยินดีด้วยค่ะไลฟ์นี้นะคะก็ส่งต่อพลังในดีให้กับคนทุกคนนะคะเดือนหน้า น่าจะเป็นมือคนที่ดูแลที่ดินดูแลอสังหาหรืมาซับนะคะก็ทักแอดมินเข้ามาได้เลยอาจารย์ก็ยินดีเกื้อกูลค่ะแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ